รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ๊กกับมวยมาแล้วนะคะ หกโมงเช้าเวลาดีที่เราเจอกันแบบนี้ค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังการมอบวัสดุปัจจัยทางการเกษตรและร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบสปก สี่ศูนย์หนึ่ง แก่ตัวแทนเกษตรกรจำนวนสิบราย สิบแปลงเนื้อที่รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ดศูนย์ ห้าสิบสอง ไร่เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้เกษตรกรผู้ได้รับการจัดสรรที่ดินและสร้างความรู้ความเข้าใจด้านสิทธิและหน้าที่ของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินอีกด้วย ทางนี้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดตรังหรือสปก.ตรังมีพื้นที่ดำเนินการปฏิรูปที่ดินจำนวน สามแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่มอบสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง และจำนวน สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราย สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ แปลงเนื้อที่ สามแสนสองพันเก้าสิบห้า ไร่ซึ่งคงเหลือพื้นที่ยังไม่ดำเนินการประมาณ สามหมื่นสองพัน ไร่และในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีแผนงานมอบสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จำนวนสามร้อยยี่สิบสี่ รายสามารถดำเนินการมอบสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เกษตรกรได้จำนวน สี่ร้อยห้าสิบสาม ราย ห้าร้อยสี่สิบสาม แปลงเนื้อที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่ หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะเดินทางต่อไปยังพื้นที่ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำย่านตาขาวตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเพื่อติดตามความก้าวหน้าในการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำย่านตาขาวซึ่งหากก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถบริหารจัดการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพสามารถรองรับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งยังสามารถเป็นแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อส่งน้ำช่วยเหลือเกษตรกรสำหรับทำการเกษตรกรรมในพื้นที่ได้อีกด้วย
ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีก่อตั้งมากว่า สี่สิบ ปี มีการดำเนินงานด้านวิจัยข้าวน้ำลึกและข้าวขึ้นน้ำ เนื่องจากพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเป็นพื้นที่ลุ่มหรือพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ ในฤดูฝนมักพบปัญหาระดับน้ำขังค่อนข้างสูง ในแต่ละพื้นที่จะมีรูปแบบการท่วมขังน้ำที่แตกต่างกัน โดยแบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ น้ำท่วมฉับพลันหมายถึงน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากในบริเวณที่ลุ่มต่ำและระบายน้ำออกได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ซึ่งสาเหตุเกิดจากฝนที่ตกหนักมากติดต่อกันหรือจากพายุฝนที่เกิดซ้ำหลายครั้ง ข้าวที่สามารถปลูกได้ในสภาพนี้ต้องเป็นข้าวที่มีความสามารถในการทนน้ำท่วมได้ประมาณ สิบสี่ วัน และน้ำท่วมขังหมายถึงน้ำท่วมขังเกินกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน พื้นที่ลักษณะนี้มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำในภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้าวที่สามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้จะต้องมีความสามารถในการยืดปล้องเพื่อหนีน้ำ
ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีนะครับก็เมื่อก่อนเนี้ยเริ่มก่อตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นสถานีทดลองข้าวปราจีนบุรีนะครับขึ้นอยู่กับกรมวิชาการเกษตรซึ่งมีภารกิจหรือว่าวิสัยทัศน์เนี่ยจะเน้นหนักในการวิจัยและพัฒนานะครับนิเวศเกี่ยวกับข้าวน้ำลึกข้าวขึ้นน้ำซึ่งศูนย์ หรือสถานีแรก ของประเทศไทยซึ่งมี เครือข่ายก็คือพระนครศรีอยุธยานะครับพอมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ก็เปลี่ยนจากสถานีทดลองข้าว เป็นศูนย์วิจัยข้าวนะครับก็ยังขึ้นอยู่กับกรมวิชาการเกษตรเช่นเดิมนะครับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็เป็นภารกิจเปลี่ยนจากกรมวิชาการนะครับมาเป็นกรมการข้าวก็ภารกิจก็เช่นเดิมนะครับแต่ว่ามีเครือข่ายสามศูนย์ก็คือศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยาศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทรานะครับโดยที่ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีเนี่ยเป็นศูนย์หลักของกรมการข้าวหรือว่า ขึ้นอยู่กับกองวิจัยนะครับก็ยังเน้นหนักเกี่ยวกับภารกิจ เน้นไปทางนิเวศข้าวน้ำลึก ข้าวขึ้นน้ำนะครับและนิเวศอื่นๆ
ข้าวนาน้ำลึกส่วนใหญ่เป็นข้าวไวต่อช่วงแสงระยะเวลาออกดอกแน่นอน ปลูกได้ปีละครั้ง ใช้เวลาปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวประมาณ หกถึงเก้า เดือน ต้นข้าวต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างแปรปรวน คือกระทบภาวะแห้งแล้งในระยะแรกของการเจริญเติบโต และน้ำท่วมขังมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ในระยะแตกกอ ตั้งท้องและออกรวง ซึ่งปริมาณน้ำจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ และปริมาณน้ำฝนในแต่ละปี เกษตรกรนิยมปลูกตั้งแต่ต้นฤดูฝน คือเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม โดยวิธีการหว่านข้าวแห้ง หรือที่เรียกกันว่าหว่านสำรวย ช่วงเวลาที่เกษตรกรนิยมหว่านข้าว มักจะแตกต่างกันตามสภาพพื้นที่ เช่น พื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก มักจะมีการหว่านช่วงกลางเดือนเมษายน เพราะเป็นช่วงสงกรานต์ จะมีฝนตก หรือที่เกษตรกรเรียกว่าฝนรับสงกรานต์ ในขณะที่พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะหว่านข้าวแห้งในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เพราะการขึ้นของน้ำในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่อนข้างช้ากว่าในเขตจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก โดยพื้นที่นาน้ำลึกส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่กึ่งชลประทาน คือมีการใช้ประตูน้ำในการควบคุมระดับน้ำในพื้นที่ โดยมีข้อตกลงในการปิดหรือเปิดประตูน้ำ ส่วนใหญ่จะมีการปิดประตูน้ำเพื่อให้ระดับน้ำในทุ่งมีการเพิ่มขึ้นเมื่อข้าวที่หว่านงอกและเจริญเติบโต แตกกอพร้อมที่จะยืดปล้องตามระดับน้ำที่จะเพิ่มขึ้น ปกติน้ำจะเข้านาเดือนสิงหาคมถึงกันยายน การหว่านข้าวที่ล่าช้าหรือความล่าช้าที่เกิดจากการหว่านซ่อมก็ตาม อาจมีปัญหาตามมาคือ ถ้าฝนมาเร็ว อาจทำให้ข้าวที่ยังเล็กไม่สามารถยืดปล้องเพื่อหนีน้ำได้ทัน ความสามารถในการยืดปล้องของข้าวจะสิ้นสุดลงเมื่อเข้าสู่ระยะกำหนดช่อดอก และการเปิดประตูน้ำจะทำเมื่อข้าวออกรวงแล้ว ส่วนใหญ่จะขึ้นกับพันธุ์ข้าวที่เกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่นิยมปลูกนั่นเอง
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าไปชิมไปช็อปผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของประเทศไทยกัน ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ